แม่โบคะน้อง4เดือนไม่ค่อยกินนมเลยน้องห่วงเล่นมาก 4-5 ชั่วโมงจะกินทีบทจะกินก็กินดุเลยค่ะจนเกลี้ยงเต้าแบบนี้เป็นไรไหม4เดือนเป็นธรรมชาติของเด็กเนาะธรรมชาติของเด็ก4เดือนเนี่ยจะสนใจสิ่งอย่างอื่นมากกว่าการกินนมจะห่วงเล่นมากแสงสีเสียงอะไรปุบปับปุบปับหันนะคะเนาะไม่ได้สนใจการกินแล้วไม่ได้เหมือนทารกแรกเกิดที่อะไรเอ่ยอะไรก่อนโอ้แสบเบ้าตาจังเลยเอะอะเอะอะนอนมาคนละ feel กันนะคะเนาะ 3-4 เดือนคือแบบอยากรู้อยากเรียนรู้โลกนะคะสนใจสิ่งอย่างอื่นมากกว่าการกินนมมากกว่าการนอนดังนั้นเอากินนมโอ้โหนะคะต้องมางีบมาแอบกินนมกัน2คนอย่างเงี้ยค่ะกินแล้วก็ได้ยินเสียงอะไรคือหันขวับไม่กินต่อแล้วแบบนี้เป็นต้นคือสามารถเจอได้ด้วยช่วงวัยที่เขาสนใจสิ่งอย่างอื่นมากกว่าการกินนมเอาเป็นว่าคือจัดสรร กินนมเงียบๆกินกัน2คนเอาผ้าคลุมอันนี้พอช่วยได้กินน้อยอาศัยให้กินบ่อยๆพอช่วยถ้าสมมติว่าน้องกินน้อยแต่ว่าน้องเล่นได้ร่าเริงไม่ซึมน้ำหนักขึ้นดีใน1วันคือแบบโอเคกินแหละแล้วก็ฉี่เหลืองใสดีเกินกว่า6ครั้งต่อวันแบบนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะเนาะโอเคไหมเวลาจะกินเขาก็จะกินแบบคือเขาจะกินเท่าที่เขารู้สึกว่าฉันหิวอะถ้าสมมติว่ารอบนี้ฉันหิวไม่มากฉันก็ไม่ได้กินเยอะแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเรานะคะเนาะกินน้อยดูซึมน้ำหนักไม่ขึ้นดูป่วยแบบนี้อย่างหลังอาจจะต้องมาพาน้องไปตรวจนะโอเคไหม